หลายคนคงไม่อยากจะเชื่อว่าคู่รักคู่นี้เขามาประจบกันได้อย่างไร หรือว่ามาเจอกันได้อย่างไร ทั้งที่อยู่คนละสายในวงการบันเทิงแท้ๆ โทนี่ก็มาสายทางด้านละครและภาพยนตร์ ส่วนแก้วนั้นอยู่ในสายงานร้องเพลง แต่เขาก็มาเจอกันจนได้ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆกับทั้งคู่ที่ได้มาเจอกัน และมีอะไรหลายๆอย่างคล้ายๆกัน ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตที่เหมือนกัน และไลฟ์สไตล์ที่เหมือนกันมากๆ พวกเขาก็จะชอบใช้ชีวิตอยู่ติดดิน และอยู่กับธรรมชาติปลูกพืชสวนเต็มบ้านของเขานั่นเอง นั่นแหละคือวิถีชีวิตที่แท้จริง บางคนก็ต้องการแค่นี้จริงๆครับ ไม่ต้องการที่จะติดหรูอยู่แพง แค่อยู่กับคนที่รัก และตื่นขึ้นมาได้สูดบรรยากาศดีๆหน้าบ้าน มีต้นไม้มากมาย นั่นก็คือความสุขที่แท้จริงแล้วครับ